กรุงเทพถนนโล่ง ถนนที่กรุงเทพก็จะมีรถน้อยลงค่ะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นี่ก็ที่กรุงเทพค่ะ ยายไหมก็ถ่ายมาให้ดูค่ะ ช่วงปีใหม่ก็รถวิ่งน้อยลงค่ะ เพราะว่าคนออกต่างจังหวัดหมดค่ะ ยายไหมก็ถ่ายบรรยากาศที่กรุงเทพมาให้ดูค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ จะเข้าสนามบินดอนเมืองค่ะ แถวนี้ก็หน้าสนามบินดอนเมือง นี่ค่ะช่วงปีใหม่ แถวนี้สนามบินดอนเมืองนี่ค่ะดอนเมือง ท่าอากาศยานค่ะนี่ อืม มองไม่เห็นเลย นี่ค่ะสนามบินดอนเมืองค่ะนี่ ช่วงเทศกาลปีใหม่รถไม่เยอะหรอกค่ะ นี่หน้าสนามบินดอนเมืองค่ะ นี่ค่ะเทศกาลปีใหม่ช่วงปีใหม่รถไม่เยอะค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่เทศกาลโอ้โหรถแน่นมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า รถติดมากๆเดี๋ยว ช่วงท้ายๆคลิปยายไหมจะถ่ายว่ารถติดขนาดไหนมาให้ดูค่ะจะมีรถติดมากๆเลยค่ะ ถนนโล่ง กรุงเทพถนนโล่ง เดี๋ยวยายไหมก็จะขึ้น ทางยกระดับโทเวค่ะ นี่ค่ะขึ้นบนโทเวค่ะ นี่ค่ะ ก็จะโล่งๆค่ะ ถ่ายมาให้พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาเมืองกันค่ะ อีเซียรังสิต อันนี้ก็บนโทเวค่ะ กรุงเทพช่วงปีใหม่ก็รถก็น้อยค่ะ ไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะเพราะว่าคนออกต่างจังหวัดหมด คนไปเที่ยวต่างจังหวัดหมด รถจะน้อยค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งสักน้อยหนึ่งค่ะ อันนี้วิ่งบนโทเวค่ะ ก็ก็จะโล่งๆค่ะถนนค่ะ ช่วงเทศกาลนะคะ วิ่งสะดวกสบายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อันนี้กรุงเทพมหานครค่ะ ไปกันเด้อพี่น้องจ๋า ให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่วงเทศกาลปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ไปดูรถติดกันค่ะ เห็นไหมคะ รถติดจริงๆค่ะ ที่กรุงเทพอะค่ะ แน่นไปหมดค่ะพี่น้องค่ะ ติดมากๆค่ะ